เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวจิราพร วิชระโภชน์ นักศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเค้าโครงวิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา ค่ะสำหรับความเป็นมาและความสำคัญของปัญหานะคะ การเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีในยุคดิจิทัลนะคะ ซึ่งกระทบต่อการเรียนรู้ สังคมไทยได้มีการเปลี่ยนแปลงตามบริบทนะคะ ของโลกที่มีลักษณะการขยายตัวทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นประชากรถือว่าเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาซึ่งมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติในอนาคต การเตรียมผู้เรียนในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ สิ่งที่จำเป็นประการหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเรียนการสอนของประเทศไทยก็คือการคิดหรือการสอนคิดนะคะ เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาการจัดคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพที่สูงขึ้น พัฒนาผู้เรียนให้เจริญงอกงามทั้งทางด้านสติปัญญา คุณธรรม และการเป็นคนดีนะคะ เพราะฉะนั้นในการจัดการศึกษาของประเทศไทยนะคะ การสอนให้นักเรียนคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น สอนให้ผู้เรียนคิดสร้างสรรค์ สอนให้เกิดทักษะการคิดวิเคราะห์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ สถาบันอุดมศึกษาต้องเตรียมพร้อมกับการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรให้มีความทันสมัย แล้วก็ตอบสนองยุทธศาสตร์ของประเทศ ดังนั้นสถาบันอุดมศึกษาจึงต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงหลักสูตรให้มีความทันสมัย ตอบสนองยุทธศาสตร์การพัฒนาชาติ และประเทศและการเรียนรู้ในโลกดิจิทัลค่ะ จากการจัดการเรียนการสอนของประเทศไทยที่ผ่านมานะคะ จะเห็นได้ว่ากระบวนการคิดของเด็กไทยผ่านระบบการศึกษา มีในลักษณะที่ตกต่ำและก็ล่าช้า ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก โดยจะเห็นได้จากการพิจารณาการรายงานความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่างๆทั่วโลก ได้จัดอันดับคุณภาพของการศึกษาของประเทศไทยในกลุ่มอาเซียน อยู่ในลำดับสุดท้ายคือลำดับที่ แปด เป็นกลุ่มที่มีคะแนนต่ำที่สุดนะคะ โดยจากการสะท้อนได้มองเห็นว่าการศึกษาไทยต้องยอมให้เด็กคิดเองทำเองและแก้ปัญหาเอง โดยเฉพาะเด็กปฐมวัย จากเหตุผลข้างต้นนะคะ ครูปฐมวัยจึงเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานการเรียนรู้ให้กับเด็ก เพื่อพัฒนาทักษะและความรู้พื้นฐานที่จำเป็น ให้มีความสมบูรณ์รอบด้าน จึงถือเป็นหน้าที่สำคัญที่ผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับเด็กปฐมวัยโดยตรง จากที่กล่าวมานะคะ ผู้วิจัยในฐานะอาจารย์ประจำหลักสูตร รับผิดชอบในการผลิตนักศึกษาวิชาชีพครู สาขาศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชา การศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา จึงสนใจในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาค่ะ ค่ะสำหรับคำถามการวิจัยในครั้งนี้ หนึ่ง การคิดอย่างมีวิจารณญาณสำหรับนักศึกษาสาขา การศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา ประกอบด้วยองค์ประกอบใดบ้าง สอง รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา มีลักษณะอย่างไร สาม ผลการทดลองใช้รูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษาเป็นอย่างไร ต่อมานะคะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษาองค์ประกอบการคิดอย่างมีวิจารณญาณสำหรับนักศึกษาสาขาศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา ข้อที่สอง เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาสาขาปฐมวัยและการประถมศึกษา ข้อที่สาม เพื่อศึกษาประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา ต่อมานะคะ ขอบเขตของการวิจัย รูปแบบการวิจัยเป็นการวิจัยและพัฒนา Research and Development วิธีการวิจัยแบบผสมผสาน Mixed Method ทั้งเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพค่ะ ต่อไปเป็นนิยามศัพท์เฉพาะนะคะ ลำดับแรกเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา หมายถึงขั้นตอนองค์ประกอบในรูปแบบแผนภาพโดยอาศัยแนวคิดจากการวิเคราะห์ทฤษฎีและหลักการนะคะ โดยมีทั้งหมด หก องค์ประกอบก็คือแนวคิดพื้นฐาน วัตถุประสงค์ ขั้นตอนการเรียนรู้ ระบบสังคม หลักการตอบสนอง และระบบสนับสนุน โดยแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา มีแนวคิดทฤษฎีพื้นฐานมาจาก หก แนวคิดหลักคือแนวคิดทฤษฎีการให้เหตุผล แนวคิดเกี่ยวกับการคิดแบบวิพากษ์ แนวคิดเกี่ยวกับการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ แนวคิดการเรียนรู้แบบสะท้อนความคิดเห็น แนวคิดการเรียนรู้แบบร่วมมือ แนวคิดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน มาพัฒนาเป็นรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาค่ะ ต่อมาการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ถือได้ว่าเป็นความคิดขั้นสูงที่อาศัยการไตร่ตรองอย่างรอบคอบ มีความเป็นเหตุเป็นผล พิจารณาข้อมูลถึงหลักฐาน ถึงสถานการณ์ และพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูล จนนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ โดยลักษณะของผู้ที่มีการคิดอย่างมีวิจารณ์อย่างมีวิจารณญาณ มีลักษณะ ห้า ด้านดังนี้ หนึ่ง มีความสามารถในการคิดอย่างอิสระและคิดตั้งคำถาม สอง ใจกว้างและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น สาม สามารถวิเคราะห์ข้อสันนิษฐานหรือสมมติฐานแยกแยะประเด็น ประเมินข้อโต้แย้งเพื่อหาข้อพิสูจน์ สี่ มีความกระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น มีความพยายามในการแสวงหาข้อมูล และ ห้า เป็นผู้มีเหตุผลในการพิจารณาและสรุปตามหลักฐานที่เป็นจริงค่ะ ต่อไปการแก้ปัญหานะคะ การแก้ปัญหาเป็นความสามารถของบุคคลในการแก้ปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นความสามารถที่ต่อเนื่องจากการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ เพราะหลังจากที่บุคคลได้เผชิญกับสถานการณ์ปัญหาแล้ว ต้องผ่านกระบวนการคิดไตร่ตรองพิจารณาอย่างรอบคอบ จนนำไปสู่แนวทางการแก้ปัญหา ต่อมานะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง ได้รูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษา สาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา สอง เป็นแนวทางในการนำรูปแบบการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา ไปใช้กับนักศึกษา หรือสาขาปฐมวัยและการประถมศึกษา หรือประยุกต์ใช้กับการสอนในรายวิชาชีพครู หรือรายวิชาอื่นๆต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นบทที่สอง เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยผู้วิจัยได้สรุปหัวข้อในการศึกษาเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง กรอบมาตรฐานคุณวุฒิ มาตรฐานวิชาชีพครู และกรอบแนวคิดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่สอง แนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ข้อที่สาม แนวคิดเกี่ยวกับการแก้ปัญหา ข้อที่สี่ แนวคิดหลักในการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ และข้อที่ห้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ค่ะ สำหรับกรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ โดยเราศึกษาข้อมูลพื้นฐานในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา ศึกษาองค์ประกอบของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ศึกษาการแก้ปัญหา ศึกษาองค์ประกอบของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ นำไปสู่การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา สำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา และส่งผลต่อการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาค่ะ ต่อไปเป็นบทที่สามนะคะ วิธีดำเนินการวิจัย โดยการวิจัยในครั้งนี้นะคะ ผู้วิจัยได้ใช้รูปแบบการวิจัยและพัฒนา โดยใช้วิธีวิจัยแบบผสมผสาน ทั้งเชิงคุณภาพและก็เชิงปริมาณนะคะ โดยดำเนินการวิจัยใน สาม ระยะนะคะ ระยะที่หนึ่ง การศึกษาองค์ประกอบและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะคะ ได้แก่ข้อมูลการศึกษาองค์ประกอบของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ และการศึกษาองค์ประกอบของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ระยะที่สอง การออกแบบและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยผู้วิจัยได้ดำเนินการ สาม ขั้นตอนนะคะ คือการร่างรูปแบบการจัดการเรียนรู้ การทดลองใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และการปรับปรุงแก้ไขรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ระยะที่สาม ศึกษาผลการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยผู้วิจัยได้ดำเนินการ สอง ขั้นตอน คือการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ไปใช้ และการประเมินประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะ รายละเอียดของการดำเนินการวิจัยทั้ง สาม ระยะนะคะ ระยะที่หนึ่ง การศึกษาองค์ประกอบ และวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาองค์ประกอบการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา โดยใช้การวิจัยระเบียบวิธีวิจัยแบบเชิงคุณภาพนะคะ ขั้นตอนคือการสร้างกรอบแนวคิดเบื้องต้นในการศึกษาองค์ประกอบของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การกำหนดองค์ประกอบของการคิดอย่างมีวิจารณญาณ การศึกษาการสร้างเครื่องมือในการศึกษาองค์ประกอบนะคะ แล้วก็ตรวจสอบองค์ประกอบ ของการคิดอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ประชากรที่ใช้ในการศึกษานะคะ เป็นนักศึกษาสาขาปฐมวัยและการประถมศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สี่ร้อยแปดสิบ คน กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาเป็นนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งนะคะ ในสถาบันอุดมศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน สามร้อยหกสิบ คน ได้มาโดยการสุ่มอย่างง่าย โดยเครื่องมือที่ใช้คือแบบสัมภาษณ์ แบบประเมินการคิดอย่างมีวิจารณญาณการวิเคราะห์ข้อมูลโดยการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงยืนยัน Confirmation Factor Analysis โดยโปรแกรม LISREL ค่ะ ต่อมานะคะ ระยะที่สอง การออกแบบและพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหาสำหรับนักศึกษาสาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา โดยใช้ระเบียบวิธีวิจัยเชิงคุณภาพด้วยวิธีวิจัยเอกสารนะคะ โดยขั้นตอนดำเนินการวิจัยโดยการยกร่างรูปแบบนะคะ การเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา โดยศึกษาเอกสารแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง นำผลวิจัยที่ได้ในระยะที่หนึ่งมาเป็นแนวทางในการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ นำผลการสังเคราะห์องค์ประกอบของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ตามแนวคิดของ Joyce and Well นะคะ มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนารูปแบบการเรียนรู้ ผู้วิจัยกำหนดวัตถุประสงค์ของการตรวจสอบและสร้างเครื่องมือในการตรวจสอบนำร่างต้นแบบในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญจำนวน เจ็ด ท่าน ผู้วิจัยสังเกตและรวบรวมด้วยการจดบันทึกการสนทนากลุ่ม แล้ววิเคราะห์ข้อมูลโดยการวิเคราะห์เนื้อหา จากนั้นปรับปรุงแล้วก็ใช้รูปแก้ไขรูปแบบตามข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ และจะทำคู่มือการใช้รูปแบบการเรียนรู้นะคะโดยกลุ่มเป้าหมายในการวิจัยในระยะที่สองนี้คือกลุ่มผู้เชี่ยวชาญนะคะ เครื่องมือได้แก่แบบวิเคราะห์เอกสาร แนวทางการสนทนากลุ่ม แบบบันทึกการสนทนากลุ่ม แบบประเมินความเหมาะสมของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ข้อมูลโดยการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงเนื้อหา Content Analysis ตีความสรุปผลเพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงอุปนัยค่ะ ค่ะ ระยะที่สองต่อนะคะ วัตถุประสงค์เพื่อทดลองการใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ และการปรับปรุงแก้ไขรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยมีขั้นตอนโดยการทดลองใช้ try out นะคะ แล้วก็เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อใช้ในการปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยรวบรวมข้อมูลมี สาม ระยะ ระยะก่อนนำรูปแบบไปใช้ ระหว่างนำรูปแบบไปใช้ แล้วก็หลังจากการใช้รูปแบบนะคะ และนำข้อมูลที่ได้จากการเก็บรวบรวมข้อมูลหลังจากใช้รูปแบบการวิเคราะห์แล้ว สะท้อนผลหลังจากการใช้รูปแบบการเรียนรู้ เพื่อนำไปสู่การปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือนักศึกษาทั้งหมดจำนวน หกสิบ คน สาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษา วิไลบัณฑิตเอเชีย กลุ่มตัวอย่างคือนักศึกษาวิไลบัณฑิตเอเชีย สาขาการศึกษาปฐมวัยและการประถมศึกษาจำนวน สามสิบ คน ได้มาโดยการสุ่มอย่างง่าย เครื่องมือในการวิจัยนะคะ ได้แก่รูปแบบการจัดการเรียนรู้ คู่มือการใช้รูปแบบ แผนการจัดการเรียนรู้ เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล แบบประเมินการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แบบวัดความสามารถในการแก้ปัญหา และแบบสังเกตพฤติกรรมนะคะ โดยการวิเคราะห์ข้อมูลใช้การวิเคราะห์เชิงเนื้อหา และการวิเคราะห์เชิงปริมาณ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน และค่า ที-test ค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นระยะที่สามนะคะการศึกษาผลการใช้ของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหานะคะ โดยเป็นการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ไปใช้ และการประเมินประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยขั้นตอนดำเนินการดังนี้คือ หนึ่ง ประเมินประสิทธิผลของรูปแบบการจัดการเรียนรู้ โดยผู้วิจัยได้ขอหนังสือขอความอนุเคราะห์ในการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ไปใช้กับนักศึกษาการนำรูปแบบการจัดการเรียนรู้ไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และศึกษาความสัมพันธ์ของการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา ประชากรนะคะ คือนักศึกษาสาขาปฐมวัยและประถมศึกษาจำนวน หกสิบ คน วิไลบัณฑิตเอเชียนะคะ กลุ่มตัวอย่างนะคะ นักศึกษาสาขาปฐมวัยและประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง จำนวน สามสิบ คนนะคะ โดยการสุ่มอย่างง่ายนะคะ เครื่องมือในการวิจัยได้แก่แผนการจัดการเรียนรู้แบบประเมินการคิดอย่างมีวิจารณญาณ แบบวัดความสามารถในการแก้ปัญหา แบบสังเกตพฤติกรรมนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันจะกล่าวถึงการร่างขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา มี ห้า ขั้นตอนได้แก่ หนึ่ง ขั้นเผชิญปัญหาและการทำความเข้าใจในสถานการณ์ปัญหา ขั้นที่สอง ขั้นวิเคราะห์ระบุปัญหาและเสนอปัญหา ขั้นที่สาม ขั้นรวบรวมข้อมูลลงความเห็นเลือกวิธีแก้ปัญหา ขั้นที่สี่ ขั้นลงมือปฏิบัติตามแผนและขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผลและสรุปค่ะ ค่ะสำหรับดิฉัน นางสาวจิราพร วิชระโภชน์นักศึกษา สาขา หลักสูตรและการสอน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ และขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ